สองร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยยี่สิบหก เปลี่ยนงานชีวิตวายร้ายอันสมบูรณ์แบบ บทที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดแนวหน้าว่างเปล่า ลงโฆษณาที่นี่แน่นอนว่าคินเซียนไม่ได้อธิบายอะไรให้คินฮวยฟังเลย เขาเพียงแต่ยิ้มและกล่าวว่าฉันจะไปรบกวนลุงฉีในอนาคต ชินเจวีหัวเราะและพยักหน้าคุณสามารถใช้สิทธิอำนาจทั้งหมดของกองกำลังที่สามได้ตามต้องการ นายพลอาวุโสคนอื่นๆรอบๆชินจีก็ยิ้มและพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้ หากเป็นในพื้นที่ฐานอื่นคำพูดของคินฮวยอาจก่อให้เกิดความวุ่นวายได้ ท้ายที่สุดแล้วอำนาจทางทหารถือเป็นอำนาจที่สำคัญมาก อำนาจของกองพลที่สามเป็นตัวแทนของชีวิตทหารหนึ่งแสนในภายใต้กองพลที่สามและแม้แต่ความมั่นคงของแนวรบแห่งความว่างเปล่า ไม่ว่าคินเซียนจะมีความสามารถเพียงใดแต่เขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งทางการหรือยศทหารแต่อย่างใด แต่นี่คือกองทัพกลางและสามสิบแปดก็ถูกควบคุมโดยตระกูลขุนนางมานานแล้ว กองพลที่สามตั้งแต่ผู้บัญชาการฉินเจ๋อไปจนถึงทหารธรรมดาทุกคนล้วนเป็นสมาชิกของตระกูลฉิน ร้อยโทและนายทหารระดับกลางทุกคนก็ล้วนสังกัดตระกูลฉินทั้งสิ้น นี่คือสถานการณ์ของกองทัพกลางในปัจจุบันในความเป็นจริงมันก็เหมือนกับว่าจักรวรรดิจ่ายเงินเพื่อช่วยตระกูลฉินสร้างกองทัพส่วนตัว สำหรับพวกเขาฉินเซียนคือเจ้านายของพวกเขาในอนาคตดังนั้นไม่มีอะไรผิดกับคำพูดของฉินเจี้ยน ฉินเซียนยิ้มและพูดเบาๆขอบคุณนะลุงฉีหลังจากทักทายสั้นๆพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่ของกองทัพที่สาม คืนนั้นฉินจียังได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับการมาถึงของฉินเซียนและเริ่มแนะนำนายพลอาวุโสของกองทัพที่สามให้ฉินเซียนรู้จัก ฉินเซียนรู้ว่านายพลเหล่านี้จะเป็นกระดูกสันหลังในการควบคุมโลกของตระกูลฉินในอนาคตดังนั้นเขาจึงอดทนและสุภาพมาก อาหารเย็นหรูหราจนผู้คนลืมไปว่าตนเองอยู่ในกองทัพ ผมต้องถอนหายใจกับความหรูหราของชีวิตกองทัพกลาง วันรุ่งขึ้นฉินเซียนก็พร้อมที่จะไปยังแนวรบแห่งความว่างเปล่า เขาจะติดตามกองร้อยภายใต้กองทัพที่สามขึ้นเรือรบออกจากโลกมนุษย์ผ่าน portal teleport และมุ่งหน้าสู่ความว่างเปล่า ท่านอาจารย์พวกเราคือกองร้อยที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปดข้าคือซูเฟินผู้บังคับบัญชาของกองร้อยที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ต่อหน้าฉินเซียนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งระงับความตื่นเต้นของเขาไว้และแนะนำตัวกับฉินเซียน ฉินเซียนยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้ากัปตันซูฉันจะรบกวนคุณทีหลัง ส่วนฉินเจ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ เดิมทีเขาคิดว่าคินเซียนมาที่นี่เพื่อทดสอบหรือเพื่อปิดทองดังนั้นเขาจึงจะส่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนไปปกป้องคินเซียนและช่วยคินเซียนตามล่าสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าหรือสิ่งของบางอย่าง แต่ทั้งหมดนี้ถูกคินเซียนปฏิเสธคินเซียนเพิ่งขอติดตามบริษัทและไปยังโลกว่างเปล่าแค่นั้นเอง คำขอนี้ทำให้ฉินเจอรู้สึกอายเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะรู้ว่าฉินเซียนนั้นทรงพลังมากแต่เขาก็รู้ด้วยว่าฉินเซียนมีไพ่เด็ดและความลับและยังสามารถบังคับให้ราชินีแห่งเหวกลับคืนมาได้ แต่นั่นเป็นความว่างเปล่ามันทรงพลังและอันตรายยิ่งกว่าเหวลึกหลายเท่า หากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแม้แต่เขาซึ่งเป็นสมาชิกอาวุโสของตระกูลคินก็ยังต้องวิ่งหนี เขารู้ว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาที่ทำให้คนอื่นรู้สึกหวาดกลัวรักฉินเซียนหรือแม้กระทั่งเอาอกเอาใจเขามากแค่ไหนดังนั้นฉินเจวีจึงขอคำแนะนำจากฉินหมิงด้วย แต่ที่น่าประหลาดใจคือคินมิ่งบอกเขาเพียงว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคินเซียนและเขาไม่ควรเข้าไปยุ่ง ท้ายที่สุดแล้วคินฮวยก็ไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงของคินเซียน ความว่างเปล่าสำหรับมนุษย์และเผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมอื่นความว่างเปล่านี้คือโลกแห่งความชั่วร้ายที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม แต่สำหรับชินเซียนความว่างเปล่านั้นเป็นเพียงบ้านหลังที่สองของเขา หลังจากขึ้นเรือรบแล้วเรือรบก็ค่อยๆลอยขึ้นและบินไปยังประตูมิติ ชินเซียนนั่งอยู่บนที่นั่งของเขาและมองเห็นฉากที่น่าตกใจนี้ผ่านหน้าต่างที่แขวนอยู่ หลังจากผ่าน portal ไปแล้วภายใต้ม่านแสงกระจกหลากสีสันนับไม่ถ้วน เรือรบก็มาถึงอีกโลกหนึ่งในที่สุด นี่คือโลกที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ ในทันใดนั้นอารมณ์ด้านลบมากมายจะพุ่งเข้ามาในจิตใจ เสียงที่ดังก้องกังวานราวกับเสียงกระซิบของเทพเจ้าในสมัยโบราณคอยยั่วยุจิตใจอันโสมมของผู้คนอยู่ตลอดเวลา เมื่อมองผ่านหน้าต่างออกไปคุณจะมองเห็นว่าเบื้องหน้าของคุณคือโลกที่ว่างเปล่า และพื้นดินใต้เท้าของคุณคือทะเลทรายอันกว้างใหญ่ที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ในโลกนี้ยังมีเสียงคร่ำครวญถึงการสิ้นสุดของโลกอื่นๆและเศษเสี้ยวของโลกที่แตกสลายมากมายก็ปะปนอยู่ในความว่างเปล่า พระราชวังอันสง่างามแต่พังทลายซากปรักหักพังของเมืองที่พังทลาย นี่คือโลกแห่งความว่างเปล่า ครั้งหนึ่งคินเซียนเคยสัมผัสถึงโลกแห่งความว่างเปล่าในการทดสอบการล่าในเมืองหลวงของจักรพรรดิ แต่พื้นที่ว่างเปล่านั้นเป็นเพียงการจำลองโดยมนุษย์ที่ใช้ระบบวันสิ้นโลก คินเซียนไม่เคยเหยียบย่างเข้าสู่ความว่างเปล่าเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เขากลับมาสู่ความว่างเปล่า ศูนย์จุดเจ็ด ชินเซียนสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ถูกเก็บกดเอาไว้ลึกๆในเลือดของเขา ในเวลาเดียวกันทหารคนอื่นๆก็แสดงอาการไม่สบายและเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัดบนใบหน้าเช่นกัน สำหรับมนุษย์โลกที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยภัยคุกคาม โดยเฉพาะเสียงกระซิบของเทพเจ้าโบราณซึ่งจะทำให้หัวใจพวกเขาสับสน ดังนั้นทหารที่ต่อสู้อยู่แนวหน้าแห่งความว่างเปล่าจะต้องกลับไปพักผ่อนเป็นครั้งคราว มิฉะนั้น เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาอาจจะถูกความว่างเปล่ากัดกร่อน เสื่อมสลายเป็นจดหมายว่างเปล่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์แปดสี่หนึ่งห้า เฟลูหนึ่งแปดสองศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์ แต่ชินเซียนกลับรู้สึกถึงความสุข เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดกับความว่างเปล่านั้น แต่รู้สึกเหมือนปลาอยู่ในน้ำ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บทที่ สองร้อยยี่สิบสอง โชคลาภและเกียรติยศตกอยู่ในอันตราย ลงโฆษณาที่นี่ หลังจากผ่านไประยะเวลาที่ไม่ทราบแน่ชัด เรือรบก็ค่อยๆจอดเทียบท่ากับพื้นดินในที่สุด ที่นี่เป็นเขตการสู้รบของกองพลที่สามแห่งกองทัพกลางซึ่งมีค่ายทหารชั่วคราว สนามเพลาะขนาดใหญ่โครงข่ายพลังจิตและแบตเตอรี่ปืนใหญ่ที่สูงตระหง่าน ทหารแถวต่างๆกำลังฝึกซ้อมกันอย่างเป็นระเบียบ ในส่วนลึกของความว่างเปล่าในพื้นที่ที่ห่างไกลมากเมฆเต็มเหนือท้องฟ้าส่องแสงวาบอยู่ตลอดเวลาและเห็นได้ชัดว่าการต่อสู้อันดุเดือดกำลังเกิดขึ้น นอกจากทหารแล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญในชุดต่างๆอยู่ในค่ายทหารชั่วคราวอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะมาที่แนวหน้าของความว่างเปล่าเพื่อฝึกฝน ในขณะเดียวกันพวกเขาสามารถล่ามอนสเตอร์แห่งความว่างเปล่าและรับของรางวัลล้ำค่ามากมาย ในทางกลับกันพวกเขายังสามารถนำศพของมอนสเตอร์แห่งความว่างเปล่ามาให้กองทัพเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นรางวัลได้อีกด้วย ว่ากันว่าหินก้อนเดียวได้นกสองตัว อาจารย์ฉินเซียนนี่คือโลกว่างเปล่า แม้ว่าเขาจะมาที่แนวหน้าของความว่างเปล่ามาหลายครั้งแล้ว แต่ซูเฟินยังคงรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาก็ชินกับมันแล้ว เฉินอธิบายว่าความว่างเปล่ามันกว้างใหญ่เกินไป ตามการสืบสวนของเรามันเป็นอีกมิติหนึ่งไม่ใช่จักรวาลที่แท้จริง นี่คือขอบของความว่างเปล่า เราสามารถสร้างฐานชั่วคราวบางส่วนได้ ชินเซียนบยักหน้าช้าๆ สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงที่แท้จริงของความว่างเปล่านี้แน่นอนไม่เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับรากหญ้าเช่นซูเฟิน ความว่างเปล่ามันใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดมากเกินไป คราวนี้เมื่อเขากลับสู่ความว่างเปล่า เขาก็ส่งข้อความไปยังราชสำนักแห่งแรกแล้ว ในไม่ช้าผู้คนในราชสำนักแรกก็จะมาต้อนรับเขา แต่สิ่งนี้ก็ต้องใช้เวลาและสถานที่ที่เขาและราชสำนักแห่งแรกพบกันก็ไม่ควรอยู่ที่ขอบของความว่างเปล่านั้น ท้ายที่สุดแล้วหากตัวตนของเขาที่เป็นสายเลือดแห่งความว่างเปล่าถูกเปิดเผยขึ้น คาดว่าโลกมนุษย์ทั้งหมดจะต้องสั่นคลอนอย่างสิ้นเชิง สถานที่ที่เขาและราชสำนักแห่งแรกพบกันคือสถานที่ลึกล้ำในความว่างเปล่า คุณทำได้ดีมากรอยโท ฉินเซียนกล่าวชื่นชมโดยมองไปที่ค่ายทหารชั่วคราวตรงหน้าเขาแล้วกล่าวอย่างเบาๆว่าพวกคุณที่เหลือก็ดำเนินภารกิจต่อไป สู้เฟินลังเลมากเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามคินเซียนก็อยู่คนเดียว และความว่างเปล่านั้นก็อันตรายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเข้าไปในความว่างเปล่าอย่างลึกซึ้งแล้วก็มีสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าอยู่ทุกที่ และอาจมีแม้กระทั่งการดำรงอยู่ของผู้ว่าการแห่งความว่างเปล่าด้วย หากคุณไม่ใส่ใจคุณจะตายในความว่างเปล่า แต่คินเซียนซึ่งเป็นอัจฉริยะระดับสูงนั้นไม่เคยเป็นสิ่งที่พวกเขาเข้าใจได้เลย ว่ากันว่าลูกสาวคนโตของตระกูลชูชื่อชูจุนเดียวอยู่คนเดียวในความว่างเปล่า และเช่นเดียวกับคินเซียนเธอไม่ได้นำทหารองครักษ์มาด้วย และพวกเขาได้รับคำสั่งแล้วและทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับชินเซียน เมื่อชินเซียนตัดสินใจแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ สู้เฟินแสดงความเคารพชินเซียน จากนั้นจึงนำทีมของเขาไปยังจุดหมายปลายทาง พวกเขาจะรับใช้ที่นี่เป็นเวลาสามเดือนและต่อสู้กับความว่างเปล่า สู้เฟินถอนหายใจในใจเต็มไปด้วยความเกรงขามและอิจฉาต่อสถานะอันสูงส่งของชินเซียน จริงๆแล้วเขาและคินเซียนมีอายุใกล้เคียงกันแต่สถานะของพวกเขาต่างกันมาก หนึ่งคือลูกแห่งโชคชะตาที่สามารถอยู่คนเดียวและสัมผัสถึงความว่างเปล่าได้ และเขายังต้องรับใช้ที่นี่และดำรงชีวิตอย่างไม่มั่นคงทุกวัน ร่างของคินเซียนลงไปในส่วนลึกของความว่างเปล่าและหายไปในไม่ช้า เขาเดินไปตลอดทางและไม่ว่าผ่านไปทางไหนก็พบร่องรอยของสนามรบ ฉันไม่รู้ว่ามีการต่อสู้ที่น่าเศร้าโศกเกิดขึ้นที่นี่กี่ครั้งแล้ว ชินเซียนยังเห็นร่องรอยการต่อสู้ระหว่างมืออาชีพมนุษย์บ้าง นี่คือความว่างเปล่าซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากโลกมนุษย์ ที่นี่ไม่มีระเบียบเป็นที่ไร้กฎหมายเป็นสวรรค์ของคนทะเยอทะยานและผู้สมรู้ร่วมคิดและยังมีผู้ที่ศรัทธาในความว่างเปล่าอีกมาก ชิงชินเนเซนค่อยๆยิ้ม ยิ่งเขาเข้าไปลึกเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกถึงความสุขในเลือดของเขามากขึ้นเท่านั้น ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากคลอง ด้านหลังดวงดาวที่ตายแล้วมีสัตว์ประหลาดว่างเปล่าขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน มันมีรูปร่างเหมือนปลาหมึกยักษ์ มีดวงตารวมหนาแน่นจ้องมองไปที่ชินเซียน เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะฆ่าและทำร้าย วอยลูเกอร์ มอนสเตอร์ชั้นสูงของระบบความว่างเปล่า ระดับ ระดับ สี่สิบ คำอธิบาย วอยลูเกอร์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่งในความว่างเปล่า พวกมันมีความสามารถในการลอบเร้นและซุ่มโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ หลังจากการโจมตีพวกมันจะถอนตัวและหายตัวไปในความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าพวกมันไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน การแสดงออกของคินเซียนไม่ได้เปลี่ยนไปมันเป็นโลกที่ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยวิกฤต ไม่นานนะเขาก็ได้พบกับวอยลูเกอร์ ในช่วงเวลาถัดมาเสียงคำรามอันน่าเต้นระรัวของวอยลูเกอร์ดังขึ้นอีกครั้ง และร่างขนาดใหญ่ก็หายวับไปด้วยความเร็วที่แปลกประหลาด ทันใดนั้นก็ปรากฏขึ้นด้านหลังคินเซียนหนวดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาคินเซียน เขาเปิดปากที่เต็มไปด้วยเลือดอีกครั้ง เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมและมีเลือดมากมาย และกลืนมันลงไปทางชินเซียน แม้ว่าเลเวลของวอยลูเกอร์จะไม่สูงเกินไป แต่ก็จัดการได้ยากมากถึงแม้จะเป็นกองทัพมนุษย์ก็ตาม ก็ต้องมีสองหรือสามกองร้อยในการล่าวอยลูเกอร์ ชินเซียนมีสีหน้าว่างเปล่าและดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาก็พุ่งทะยาน พลังดาบแสนศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและเฉือนวอยลูเกอร์ออกเป็นสองส่วนโดยตรง วอยลูเกอร์อยู่ในคินเซียนไม่สามารถต้านทานการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ถูกฆ่าโดยตรง หลังจากฆ่าวอยลูเกอร์แล้วคริสตัลของดาวกว่างกายลิวลี่ก็ปรากฏขึ้น ลูเกอร์คริสตัลวัสดุสีฟ้าหายากมีพลังในการสร้างคุณสมบัติเงา ลูเกอร์คริสตัลคือถ้วยรางวัลจากการล่า Void Lurker ซึ่งมีค่ามาก ถึงแม้ว่าจะเป็นวัสดุสีน้ำเงินแต่ก็สามารถขายได้ในราคาอย่างน้อย หนึ่งร้อย W บวก นี่เป็นสาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเลือกที่จะลงมือปฏิบัติจริง เพียงแค่เพื่อล่าสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่า รางวัลก็เกินจะจินตนาการได้ โชคลาภกำลังตกอยู่ในอันตราย สองร้อยยี่สิบสอง บทที่ สองร้อยยี่สิบสาม มันจบแล้ว ลงโฆษณาที่นี่ อย่างไรก็ตามคินเซียนไม่ได้มองไปที่ลูเกอร์คริสตัลนี้เลยและหันหน้าออกไป แม้ว่าสิ่งนี้จะยังคงมีค่าแต่มันก็ไม่ดีเท่ากับขยะต่อหน้าชินเซียนเลย อย่างไรก็ตามสิ่งที่คินเซียนใส่ใจคือหลังจากล่า Void Lurker เขาได้รับคะแนน attribute สิบห้า แต้มเนื่องจากการมีอยู่ของ God Killing Growth เขาสามารถตามล่า Void Elite Monster บางส่วนที่นี่และเพิ่มความสามารถติดตัวบางส่วนได้ ในโลกแห่งความว่างเปล่าเหล่ามอนสเตอร์ชั้นสูงแห่งความว่างเปล่าที่ไม่ค่อยพบเห็นในโลกมนุษย์สามารถพบเห็นได้ทุกที่ แม้ว่าคินเซียนเองจะเป็นเจ้าแห่งความว่างเปล่าและมีสายเลือดแห่งความว่างเปล่า ในอีกแง่หนึ่งเหล่า Void Monster ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเช่นกัน ซึ่งก็คือ Circle Clan แต่คินเซียนไม่มีภาระทางจิตใจในการตามล่า Void Elite Monster เนื่องจากเป็นเจ้าแห่งความว่างเปล่า เหล่าสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าเหล่านั้นเป็นเพียงมดที่ไม่ใช่ทาสของชินเซียน ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้น หรือในฐานะลอร์ดแห่งความว่างเปล่า เหล่ามอนสเตอร์ elite แห่งความว่างเปล่าเหล่านี้ก็สามารถกลายมาเป็นสารอาหารเพื่อให้เขาแข็งแกร่งขึ้นได้ และนั่นคือความรุ่งโรจน์ของพวกมัน ในความลึกของความว่างเปล่าการต่อสู้อันดุเดือดได้เกิดขึ้น ทีมงานมนุษย์มืออาชีพที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบ โจมตีสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าขนาดใหญ่ตรงหน้าพวกเขาอย่างต่อเนื่อง มอนสเตอร์ Void ตัวใหญ่ยักษ์นี้คือ Void Hunter มอนสเตอร์ Void Elite ระดับสูงที่เลเวล ห้าสิบ เหลืออีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นในการเป็น Void Warlord ในที่สุดร่างขนาดมหึมาก็ล้มลงโดยเสียงคำรามที่ไม่เต็มใจของ Void Hunter ในที่สุดมันก็ถูกถอนลงแล้ว ชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะหนักและมีร่างกายที่แข็งแกร่งยิ้ม ชื่อของเขาคือเจ้าถงนักรบเกราะหนักระดับ S Level สี่สิบเก้า และทีมชายผู้แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังเขา และพวกเขาก็มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีเช่นกัน ทีมของพวกเขาดำเนินการอยู่ในโลกว่างเปล่ามาเป็นเวลาหลายเดือน ล่ามอนสเตอร์ว่างเปล่าจำนวนนับไม่ถ้วน และเก็บเกี่ยวผลตอบแทนอันอุดมสมบูรณ์ กัปตันครั้งนี้เมื่อเราเดินทางกลับโลกมนุษย์ท่านต้องเลี้ยงอาหารเราดีๆนะ ชายหนุ่มหน้าตาหล่อพูดพร้อมกับยิ้มเยาะเย้ย ทุกคนหัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ข้างชายหนุ่มมีหญิงสาวยิ้มและพูดว่าดูเหมือนว่าความว่างเปล่าจะไม่ดีนัก ชื่อของหญิงสาวคือโจโร่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพิงซี นักฆ่าเงาระดับ S ผู้มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง และได้รับการยอมรับเข้าทีมนี้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับ สามสิบแปด ความเร็วนี้ยังเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในโลกมนุษย์อีกด้วย ชายหนุ่มคือแฟนหนุ่มของโจรัวชื่อว่าหวังห่าวซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนพิงซีและยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นของโจรัวด้วย ทั้งสองตกหลุมรักกันมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว และกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมีความโรแมนติกกัน หลังจากที่โจรัวและหวังห่าวเข้าร่วมทีมนี้แล้ว ทุกอย่างก็ราบรื่นตอนนี้แม้แต่ Void Hunter เลเวล ห้าสิบ ก็สามารถเอาชนะได้สำเร็จซึ่งทำให้เด็กสาวมองโลกในแง่ดีมาก เธอก็เริ่มสงสัยเช่นกัน ผู้คนพูดกันว่าโลกที่ว่างเปล่านั้นอันตรายมากและเป็นศัตรูของมนุษยชาติ แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เธอมาถึงความว่างเปล่า เธอไม่ได้เผชิญกับอันตรายมากนัก มอนสเตอร์แห่งความว่างเปล่าที่เธอเผชิญก็ถูกล่าและสังหารเช่นกัน และยังมีวัสดุหายากมากมายที่ปลอมแปลงมา เจ้าถงได้ยินรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ส่ายหัวและเตือนว่าอย่ามองข้ามไปเรายังห่างไกลจากการมองเห็นใบหน้าที่แท้จริงของความว่างเปล่า อันตรายจากความว่างเปล่านั้นอยู่เหนือจินตนาการของคุณ สถานที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้เป็นเพียงขอบเขตของความว่างเปล่า ความว่างเปล่านั้นใหญ่โตเกินไป ยกเว้นการสำรวจของมนุษย์หลายครั้งในประวัติศาสตร์แล้วไม่มีใครสามารถเข้าไปลึกในความว่างเปล่านั้นได้ โจรั่วอดไม่ได้ที่จะเบ้ปากเมื่อได้ยินคำพูดนั้น แม้จะไม่สนใจแต่เขาก็ยังพยักหน้าและไม่โต้เถียงกับเจ้าถง เมื่อมองดูการปรากฏตัวของโจรั่ว เจ้าถงก็ถอนหายใจเมื่อรู้ว่าโจรั่วไม่ได้ฟังคำพูดของเขา แต่ยังไงเขาก็เด็กอยู่ดี แต่เจ้าถงผู้ซึ่งเคยผ่านการต่อสู้มามากมายรู้ว่าความว่างเปล่านั้นน่ากลัวเพียงใด เขาได้เห็นการบุกรุกของความว่างเปล่าจริงๆ เจ้าถงส่ายหัวและพูดว่ามาพักผ่อนและเตรียมตัวกลับกันเถอะ หวังห่าวส่งเสียงเชียร์จากนั้นมองไปที่โจรั่วแล้วกระซิบขึ้นมาทันใดว่าตอนนี้ฉันเดาว่าพ่อของคุณน่าจะจำฉันได้แล้ว อาชีพของหวังห่าวจริงๆแล้วไม่ได้โดดเด่นเลยมันเป็นเพียงระดับบีเท่านั้น มีช่องว่างใหญ่ระหว่างเขากับโจรั่ว ความสัมพันธ์ระหว่างหวังห่าวและโจรั่วถูกพ่อแม่ของโจรั่วปฏิเสธ ครอบครัวโจรั่วยังคงเป็นครอบครัวเล็กๆ แต่ในปีที่ผ่านมาการเติบโตของหวังห่าวนั้นน่าทึ่งมาก ตอนนี้ระดับของเขาเกือบจะเท่ากับโจรั่วแล้ว และประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาก็แข็งแกร่งกว่าโจรั่วด้วยซ้ำ เขายังได้รับการชื่นชมจากนายทหารอาวุโสของกองทัพกลางและอนาคตก็สดใส พ่อของโจก็ยอมรับความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วย ครั้งนี้เมื่อพวกเขากลับมาหวังห่าวและโจรั่วได้ตัดสินใจที่จะมั่นกันแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทั้งสองก็ยิ้มให้กันดวงตาของพวกเขาแทบจะดึงดูดและเต็มไปด้วยความหวาน คนอื่นๆในทีมก็ยิ้มให้กับคู่รักหนุ่มสาวเช่นกัน แต่ในขณะนี้การแสดงออกของเจ้าถงกลับเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ราชาผู้ใจดีระวังตัวด้วย ในช่วงเวลาถัดไปหนอนทรายความว่างเปล่าขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากรอยแยกในความว่างเปล่าและกลิ้งเข้าหาทีม ลมหายใจแห่งความว่างเปล่าอันน่าสะพรึงกลัวพัดกระจายไปทุกสิ่ง และทีมทั้งหมดก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับความสูญเสียอย่างหนัก แต่ฉากที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้น หนอนทรายแห่งความว่างเปล่าขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นเพียงแนวหน้าเท่านั้น และหนอนทรายแห่งความว่างเปล่าก็ปรากฏตัวขึ้นอีก เมื่อดูเผินๆจะเห็นว่ามีมากกว่าสิบตัว Void Sandworm Monster Void ชั้นยอด ระดับ สี่ถึงห้า คำอธิบาย หนอนทรายแห่งความว่างเปล่าเป็นฝันร้ายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ร่างกายขนาดใหญ่ของพวกมันเดินทางผ่านความว่างเปล่าและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะค้นพบในฐานะสัตว์สังคม พวกมันเป็นศัตรูที่ยากที่สุดในความว่างเปล่า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า เฟลู หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ จู่ๆหัวใจของเจ้าทงก็หดหู่ลงอย่างมาก จบแล้ว สองร้อยยี่สิบสาม บทที่ สองร้อยยี่สิบสี่ การแสวงหาความตาย ลงโฆษณาที่นี่ Void Sandworm รีบเปิดฉากโจมตีทีมทันที ในทันใดนั้นทีมก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนัก แม้ว่า Void Sandworm จะไม่มีทักษะที่ยุ่งยากมากนักแต่พวกมันก็อาศัยอยู่กันเป็นกลุ่ม แม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกันและล่า Void Hunter ได้แต่พวกเขาก็บรรลุขีดจำกัดแล้ว Void Elite Monster นับสิบตัวไม่ใช่อะไรที่พวกเขาจะต้านทานได้ จัดขบวน เจ้าธงคำรามเขาตระหนักในใจว่าแม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถต่อกรกับหนอนทรายแห่งความว่างเปล่าได้ แต่พวกมันจะตายเร็วขึ้นหากพวกมันวิ่งหนี นี่คือความว่างเปล่าและในความว่างเปล่าหนอนทรายแห่งความว่างเปล่านั้นเร็วมาก ความหวังเดียวคือการป้องกัน โดยหวังว่าผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษย์คนอื่นๆหรือกองทัพจะพบพวกเขา อย่างไรก็ตามความหวังนี้ดูริบหรี่เกินไป นี่มันไกลจากขอบของความว่างเปล่ามากแล้ว และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเผชิญหน้ากับกำลังเสริม เสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่เรื่อยๆ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีทีมก็เกือบตายและได้รับบาดเจ็บและมีเลือดและความตายอยู่ทุกหนทุกแห่ง ลมหายใจแห่งความตาย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ดึงดูดสิ่งมีชีวิตว่างเปล่าอื่นๆเข้ามา เจ้าธงและคนอื่นๆเต็มไปด้วยความสิ้นหวังพวกเขาเพิ่งเตรียมตัวกลับโลกมนุษย์เมื่อสักครู่ แต่ตอนนี้พวกเขากลับต้องเผชิญกับการทำลายล้าง โจโร่เริ่มกลัวแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นความโหดร้ายและอันตรายของความว่างเปล่า ก่อนหน้านี้เธอคิดว่าความว่างเปล่านั้นไม่เป็นอันตรายเลย และสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าเหล่านี้ก็ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง แม้แต่สัตว์ประหลาดชั้นยอดก็เพิ่งพ่ายแพ้ไป แม้แต่โจโร่ก็เริ่มจินตนาการว่าพวกเขาสามารถตามล่าขุนศึกแห่งความว่างเปล่าได้หรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเธอคงจะโด่งดังไปทั่วโลกเลยล่ะ การปรากฏตัวของหนอนทรายว่างเปล่าเหล่านี้ทำให้จินตนาการของโจโร่พังทลาย ปล่อยให้ข้อเท็จจริงบอกโจโร่ถึงอันตรายและความน่ากลัวของความว่างเปล่า ระวัง ในขณะที่โจรัวกำลังตื่นตระหนก จู่ๆก็มีหนอนทรายแห่งความว่างเปล่าขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากด้านหลังของโจรัวและกลืนโจรัวในอึกเดียว หวังเห่าที่ยืนอยู่ข้างๆแทบไม่ลังเลเลยและรีบเร่งโจรัวออกไปโดยตรง ร่างของเขาถูกหนอนทรายแห่งความว่างเปล่ากลืนกิน และเขาเสียชีวิตณที่นั้นโดยไม่แม้แต่จะกรีดร้อง โจรัวจ้องมองฉากนั้นด้วยความมึนงง ไม่เคยคาดคิดว่าหวังเห่าแฟนหนุ่มของเธอจะตายไปแล้ว เพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพวกเขายังคงตั้งตารอชีวิตที่สวยงามในอนาคต ตอนนี้พวกเขาถูกแยกจากกันโดยหยินและหยางแล้ว โจรั่วแทบจะคลั่งคุกเข่าลงบนพื้นมองดูศพของแฟนหนุ่มที่น่าเศร้าโศกอย่างยิ่ง ราวกับว่าเธอสูญเสียวิญญาณไป ในขณะนั้นมีเสียงหัวเราะดังขึ้น หนอนทรายว่างเปล่าสิบกว่าตัว ไม่เลวเลย โจรั่วมองไปทางต้นเสียงอย่างว่างเปล่า และเห็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งเดินออกมาจากความว่างเปล่าอย่างช้าๆ เขาจ้องมองสนามรบที่น่าเศร้าโศกอย่างยิ่ง แต่สีหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนเขาจะสนใจหนอนทรายสิบกว่าตัวมากกว่า การมาถึงของแขกที่ไม่ได้รับเชิญเป็นเหตุให้หนอนทรายแห่งความว่างเปล่าตื่นตัวเป็นธรรมดา หนอนทรายแห่งความว่างเปล่าคำรามอย่างเงียบๆและพุ่งเข้าหาชายหนุ่ม ชายหนุ่มไม่มีการแสดงออกบนใบหน้าของเขา แต่มีรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและออร่าปรากฏออกมาจากร่างกายของเขา และแสงดาบศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นหนอนทรายแห่งความว่างเปล่าซึ่งน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในสายตาของโจรั่วและคนอื่นๆก็ถูกฆ่าด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ทีละตัว เหมือนกับการหั่นแตงโมและผักและถูกหั่นเป็นชิ้นๆโดยชายหนุ่มทันที ชายหนุ่มคนนี้ก็คือคินเซียนนั่นเอง เขาได้ล่ามอนสเตอร์วอยชั้นยอดมาตลอดทาง ในเวลาเพียงไม่กี่วันเขาก็สามารถล่ามอนสเตอร์ชั้นยอดได้ถึงหนึ่งร้อยตัวและเพิ่มคะแนนคุณลักษณะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ตอนนี้พวกเขาเกือบจะถึงจุดนัดพบแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ Void Sandworm จำนวนมากกว่าสิบตัวปรากฏตัวขึ้น ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ตอนนี้ทีมของเจ้าทงเหลือเพียงเขาและโจรั่วเท่านั้น หลังจากรอดชีวิตจากภัยพิบัติเจ้าทงซึ่งประสบกับพายุใหญ่ก็รู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยไม่ได้ เขาโค้งคำนับฉินเซียนอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ เมื่อมองไปที่คินเซียนที่โดดเดี่ยวเจ้าทงก็รู้ว่าคนคนนี้ต้องเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอน มีเพียงสิ่งมีชีวิตประเภทนี้เท่านั้นที่กล้าที่จะลงลึกไปในเหวลึกเพียงลำพัง โจโร่จ้องมองไปที่ฉากนี้อย่างว่างเปล่า แต่ไม่มีความสุขในการรอดชีวิตจากภัยพิบัติในใจของเธอ เธอมีเพียงความรู้สึกแปลกและไร้สาระอยู่ในใจ เพียงสิบวินาทีเท่านั้น หากคินเซียนมาเร็วกว่านี้สิบวินาที พวกเขาก็คงไม่ตายและเทียนเฮาก็คงไม่ตายเช่นกัน เพียงสิบวินาทีเท่านั้น ในช่วงเวลาปกติสิบวินาทีเป็นเพียงการดีดนิ้วและคุณไม่สามารถรู้สึกได้ถึงมันเลย แต่ในตอนนี้สิบวินาทีคือระยะทางระหว่างชีวิตและความตาย หัวใจของโจโร่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง แม้แต่ความเกลียดชังก็ยังผุดขึ้นมาจากใจเธอ ทำไม ทำไมคินเซียนไม่มาเร็วกว่านี้สิบวินาที ถ้าอย่างนั้นหวังหาวก็จะไม่ต้องตาย ความสิ้นหวังและความเจ็บปวดจากการตายของแฟนหนุ่มของเธอได้กลายเป็นความเกลียดชังต่อโลก โจโร่ร้องไห้ตรงไปที่ชินเซียน ทำไมคุณไม่มาเร็วกว่านี้สักสิบวินาที ถ้ามาเร็วกว่านี้คงไม่มีใครตายหรอก ในขณะนี้โจโร่รู้สึกว่าคลั่งและมีสีหน้าบิดเบี้ยว ด้วยความแข็งแกร่งของคุณมันน่าจะทำได้ง่ายใช่ไหม คุณน่าจะรู้สึกถึงการต่อสู้ที่นี่ตั้งนานแล้วใช่ไหม ทำไมไม่มาเร็วกว่านี้ล่ะ คำพูดของโจรั่วทำให้เจ้าถงเปลี่ยนท่าทีทันที เขารู้สึกอยากจะดูโจรั่ว เจ้ากำลังพูดถึงอะไรเสี่ยวรั่ว ถ้าไม่ใช่เพราะคนคนนี้เราคงตายไปแล้ว ฉินเซียนมองโจรั่วที่ดูเหมือนคนบ้าโดยไม่มีสีหน้าใดๆและมองไปที่ศพของผู้ชายที่อยู่ข้างโจรั่ว เขาเข้าใจในใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงบ้าขนาดนั้น ฉินเซียนไม่สนใจที่จะพูดอะไรสักคำ ดวงตาของเธอเริ่มขุ่นมัวและในวินาทีถัดมาดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง สังหารเจ้าทงและโจรั่ว เขาได้ฆ่าพวกหนอนทรายแห่งความว่างเปล่าเหล่านั้นแล้ว แต่นี้ไม่ได้หมายความว่าพระองค์มาเพื่อช่วยพวกเขา สองร้อยยี่สิบสี่ บทที่ สองร้อยยี่สิบห้า เจ้าชายแห่งราชสำนักที่สาม ลงโฆษณาที่นี่ หลังจากจัดการกับโจรั่วแล้วฉินเซียนก็หันหลังและจากไปอีกครั้ง มุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของความว่างเปล่า ต้องการที่จะล่ามอนสเตอร์ชั้นยอดแห่งความว่างเปล่าต่อไป ในเวลาเพียงไม่กี่วันคินเซียนก็สามารถสะสมแต้ม attribute ได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน และคะแนนคุณลักษณะเหล่านี้สามารถได้รับจากแหล่งลับและเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ ภายใต้ผลสุดท้ายคินเซียนได้รับคะแนน attribute เพิ่มเติมเกือบ สามพัน คะแนนแล้ว ในตอนนี้คุณสมบัติหลักของคินเซียนแทบจะเทียบได้กับผู้ชายที่แข็งแกร่งที่ระดับ หกสิบ ภายใต้เงื่อนไขปกติ การเติบโตที่ข้าพระเจ้าพรสวรรค์นี้มันน่าทึ่งจริงๆ ทุกครั้งที่คิน ดับเบิลยู เห็นระดับเฉยของการเติบโตที่ข้าพระเจ้าของเขาเขาจะรู้สึกประทับใจ แต่ช่องว่างนั้นใหญ่เกินไปเขาออกล่ามอนสเตอร์ชั้นยอดแห่งช่องว่างในช่วงนี้ส่งผลให้มีมอนสเตอร์แห่งช่องว่างน้อยลงเรื่อยๆในพื้นที่นี้ มอนสเตอร์ elite แห่งความว่างเปล่าหลายตัวได้ออกจากพื้นที่นี้ไปแล้ว แม้ว่าเหล่ามอนสเตอร์ชั้นสูงแห่งความว่างเปล่าจะยังไม่พัฒนาสติปัญญาให้เทียบเท่ากับจอมสงครามแห่งความว่างเปล่า แต่พวกมันก็สามารถสัมผัสถึงอันตรายได้เช่นกัน ยกเว้นพวกผู้คลั่งไคล้การต่อสู้ภายใต้การบังคับบัญชาของลอร์ดแห่งคอนแห่งราชสำนักที่สามแล้ว สัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่าโดยทั่วไปแล้วมักจะมีไหวพริบมาก ขณะที่คินเซียนกำลังตรวจสอบแผนของเขาเขาก็ยกคิ้วขึ้นอย่างกระทันหันและทันใดนั้นคลื่นออร่าที่น่ากลัวและรุนแรงอย่างยิ่งก็ปรากฏขึ้น ความว่างเปล่าเริ่มแตกออกและร่างที่น่าสะพรึงกลัวและใหญ่โตอย่างยิ่งก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของคิน ดับเบิลยู ปิดกั้นทางของชินเซียน ชายหนุ่มที่มีผิวสีแดงและมีเขาที่ลุกเป็นไฟบนศีรษะจ้องมองคินเซียนด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสนใจและตื่นเต้น เบื้องหลังของชายหนุ่มคนนี้มีกลุ่มมิโนทอร์ผู้แข็งแกร่งคอยรับใช้ด้วยความเคารพ มิโนทอร์เหล่านี้มีรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวมาก โดยมีรูนประหลาดประหลาดสลักอยู่บนร่างกายของพวกมันและรูนเหล่านี้ยังส่งกลิ่นอายของจิตวิญญาณนักสู้ที่บ้าคลั่งซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสิ้นหวัง สัตว์ประหลาดว่างเปล่าเหล่านี้ควรเป็นนักรบคอนที่อยู่ภายใต้การปกครองของลอร์ดแห่งคอนในราชสำนักที่สาม นักรบคอนทุกคนไม่ว่าบรรพบุรุษจะเป็นสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่า เผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมในโลกอื่น หรือเป็นมนุษย์ก็ตาม ตราบใดที่คุณอุทิศวิญญาณของคุณให้กับลอร์ดแห่งคอน คุณจะกลายเป็นนักรบคอนและได้รับพลังของรูนคอน นักรบคอนทุกคนมีความอันตรายมาก ในสนามรบ พวกมันเป็นพวกบ้าระห่ำและไม่เคยหยุดสู้เลย พลังการต่อสู้ของพวกมันนั้นเกินจริงอย่างมาก มักจะต้องใช้หนึ่งหรือสองกองร้อยในการจัดการกับนักรบคอน และเด็กชายประหลาดคนนี้มีนักรบคอนอย่างน้อยหลายสิบคนคอยเฝ้ารักษาเขาอยู่ เด็กหนุ่มแปลกหน้าจ้องมองคินเซียนด้วยรอยยิ้มราวกับว่าเขากำลังมองเหยื่อที่สมบูรณ์แบบ เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและประกาศอย่างภาคภูมิใจว่า มนุษย์เอ๋ยรับใช้ข้าเถิดข้าจะมอบปฏิทินสูงสุดให้แก่ท่าน ด้านหลังของเขา นักรบคอนคำรามด้วยเสียงอู้อี้ มนุษย์ตรงหน้าท่านคือขุนนางราชสำนักคนที่สามผู้สูงศักดิ์ บุตรชายของขุนนางแห่งคอนเจ้าชายแห่งราชสำนักคนที่สามและขุนศึกชั้นสูงลิซ่า ขุนนางราชสำนักคนที่สามผู้เป็นสายเลือดของขุนนางแห่งคอน ชินเซียนยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ซึ่งค่อนข้างจะคาดไม่ถึง โดยไม่คาดคิดข้าพเจ้าได้พบกับเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สามที่นี่ ลิซ่ายิ้มและพูดว่ามนุษย์ฉันเพิ่งสังเกตเห็นคุณคุณแข็งแกร่งมากเหนือกว่าระดับความแข็งแกร่งนี้ ราชสำนักที่สามของฉันคือสวรรค์ของนักรบทุกคน จงยอมอยู่ใต้อำนาจข้าเถิดเจ้าจะได้รับพรจากบิดาของข้าพระเจ้าแห่งโครน ชินเซียนแสดงร่องรอยของการเสียดสีบนใบหน้าของเขา มันแปลกจริงๆ ตอนแรกเป็นราชินีแห่งเหวและต่อมาเป็นเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สาม แต่นี่ก็ถือเป็นเรื่องปกติแม้ว่ามนุษย์จะเกิดมาเป็นเวลานับพันปีแล้วก็ตาม แต่ในสายตาของเผ่าพันธุ์โบราณเหล่านี้มนุษย์เป็นเพียงผู้ริเริ่มที่เพิ่งลุกขึ้นมา ชินเซียนมองดูนักรบคอนรอบๆลิซ่า สิ่งเหล่านี้คือคะแนน attribute ที่ส่งไปที่ประตู ใบหน้าของคินเซียนค่อยๆแสดงรอยยิ้มแปลกๆ ขีด นี่เป็นขอบเขตอันว่างเปล่าอันไกลโพ้น และโดยพื้นฐานแล้วจะไม่มีมนุษย์คนใดมาที่นี่ ดังนั้นถึงเวลาแล้ว แสดงใบหน้าที่แท้จริงของเขาออกมา วินาทีถัดไปชินเซียนก็เปิดเผยสายเลือดอันว่างเปล่าของเขาโดยตรง รอบๆชินเซียนมีเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มที่น่ากลัวอย่างยิ่งลุกโชน เปลวไฟสีน้ำเงินเหล่านี้ดูเหมือนจะมาจากโลกที่เต็มไปด้วยอากาศที่ตายแล้ว และเหนือศีรษะของคินเซียนมีมงกุฎที่ตั้งตระหง่านอยู่ซึ่งมีอำนาจในการระงับสิ่งมีชีวิตว่างเปล่าทั้งหมดอย่างเด็ดขาด นี่ก็คือสัญลักษณ์ขององค์พระแห่งความว่างเปล่า บูม ในทันใดนั้นนักรบคอนจำนวนมากก็คุกเข่าลงทันทีโดยไม่สามารถเงยหัวขึ้นได้ ศูนย์จุดศูนย์ มีเพียงเจ้าชายลิซ่าเท่านั้นที่แทบจะยืนไม่ไหว เพราะเขามีเลือดของลอร์ดแห่งคอน แต่ถึงกระนั้นใบหน้าของลิซ่าก็เต็มไปด้วยความสยองขวัญ ความว่างเปล่า เจ้าแห่งความว่างเปล่า เนื่องจากเป็นเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สาม ลิซ่าจึงเคยเห็นเจ้าแห่งความว่างเปล่าอย่างแน่นอน แต่เขาไม่เคยคิดว่ามนุษย์คนหนึ่งจะเป็นเจ้าแห่งความว่างเปล่า อย่างไรก็ตามลิซ่าไม่มีเวลาคิดมากนักว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตะโกนทันทีว่าท่านลอร์ดนี่เป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดฉันไม่มีเจตนาจะทำให้ท่านขุ่นเคือง ในโลกที่ว่างเปล่านั้นพระเจ้าแห่งความว่างเปล่าคือผู้ดำรงอยู่สูงสุด แม้ว่าคินเซียนจะเป็นเพียง Lord of the Void คนใหม่แต่สถานะของเขาก็ได้รับการเคารพนับถืออย่างยิ่ง หลังจากกลายเป็นเจ้าแห่งความว่างเปล่า ความคิดเรื่องการกดขี่และการทำลายล้างก็เข้ามาครอบงำจิตใจของชินเซียนอีกครั้ง เขาอมยิ้มอย่างโหดร้าย และในช่วงเวลาต่อมาเปลวเพลิงแห่งความตายก็พุ่งออกมาจากทั่วทุกส่วนของความว่างเปล่ากลืนกินนักรบคอนเหล่านั้นทันที และเหล่านักรบคอนเหล่านี้ที่เคยโด่งดังในเรื่องการกดขี่และความบ้าคลั่งก็คุกเข่าลงและถูกไฟคลอกกินและพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหลบหนี นี่คือการกดขี่สายเลือดของลอร์ดแห่งความว่างเปล่าเหนือสิ่งมีชีวิตว่างเปล่าอื่นๆ หากได้รับอนุญาตให้ตายก็คงได้แต่รอความตายเท่านั้น สองร้อยยี่สิบห้า บทที่ สองร้อยยี่สิบหก ลอร์ดแห่งคอน ลงโฆษณาที่นี่ การได้เห็นนักรบคอนทั้งหมดถูกคินเซียนฆ่าตายทันที การแสดงออกของลิซ่าก็น่าเกลียดมากเช่นกัน แน่นอนว่าเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจกับนักรบคอนเหล่านี้ แม้ว่าเหล่านักรบคอนเหล่านี้จะเป็นผู้พิทักษ์ที่ติดตามเขามานานหลายร้อยปีก็ตาม แต่ในฐานะเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สาม ลิซ่าไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกแบบมนุษย์ ในจิตวิญญาณของเขามีแต่การฆ่าและการทารุณกรรมเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือคินเซียนไม่ยอมแสดงหน้าให้เขาเห็นเลย ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยังคงเป็นเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สาม ลิซ่าสูดหายใจเข้าลึกๆและตั้งสติได้อย่างรวดเร็วเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าท่านลอร์ดท่านระบายความโกรธของท่านออกมาแล้วหรือ ขณะนี้เขาต้องการกลับไปยังราชสำนักที่สามอย่างรวดเร็วและรายงานข่าวให้พ่อของเขาทราบว่ามีลอร์ดแห่งความว่างเปล่า แปดร้อยห้าสิบสาม อีกคนถือกำเนิดในความว่างเปล่า ตลอดหลายยุคหลายสมัยมีลอร์ดในความว่างเปล่าเพียงแค่เจ็ดองค์เท่านั้น ตอนนี้มีอีกอันหนึ่งซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างล้ำลึกต่อรูปแบบความว่างเปล่าทั้งหมดอย่างแน่นอน หลังจากนั้นลิซ่าก็พร้อมที่จะหันหลังแล้วออกไป แต่ไม่นานท่าทางของเขาก็หยุดนิ่งไปทันที เพราะรอบๆตัวเขามีเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นอีกครั้งล้อมรอบเขาอย่างสมบูรณ์ ลิซ่าตกตะลึงหันกลับไปและเห็นรอยยิ้มอันโหดร้ายบนใบหน้าของชินเซียน ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าคินเซียนไม่เพียงแต่ต้องการฆ่ามาเอ็กซี่นักรบคอนเท่านั้นแต่ยังต้องการฆ่าเขาเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สามด้วย ลิซ่าตะโกนด้วยความไม่เชื่อท่านลอร์ดฉันเป็นเจ้าชายแห่งราชสำนักที่สามฉันเป็นทายาทของท่านลอร์ดแห่งคอนคุณจะสามารถโจมตีฉันได้อย่างไร เมื่อมองดูลิซ่าที่กำลังโกรธและหวาดกลัวดวงตาของชินเซียนที่เต็มไปด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มก็เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม เจ้าชายแห่งราชสำนักที่สามแล้วไงล่ะเท่าที่เขารู้เจ้าผู้ครองราชสมบัติราชสำนักที่สามเจ้าแห่งคอนมีทายาทมากกว่าเจ็ดร้อยคน แน่นอนว่าลูกหลานของลอร์ดแห่งคอนมีไม่มากและลอร์ดแห่งราชสำนักที่สองลอร์ดแห่งเนอร์เกิลก็มีลูกหลานเป็นแสนแสนพอนอ กล่าวอีกในหนึ่งราชสำนักที่สามมีเจ้าชายทั้งหมดหลายร้อยพระองค์และเฮซ่าเป็นเพียงหนึ่งในนั้น ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากเป็นลูกหลานของลอร์ดคอนลิซ่าจึงไม่ใช่แม้แต่ลอร์ดแห่งความว่างเปล่าแต่เป็นเพียงลอร์ดสงครามแห่งความว่างเปล่าระดับสูงเท่านั้น จะเห็นได้ว่าเขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักในบรรดาลูกหลานของลอร์ดคอน ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าลิซ่าจะเป็นลูกคนโปรดของลอร์ดคอนแต่มันสำคัญตรงไหน ชินเซียนคือเจ้าแห่งความว่างเปล่าและไม่มีพลังหรือการดำรงอยู่ใดๆในความว่างเปล่าที่สามารถทำให้ชินเซียนกลัวได้ วินาทีต่อมาเปลวเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวก็กลืนกินลิซ่าไป ด้วยความสิ้นหวังลิซ่าคำรามและร่างกายของเขาก็ใหญ่โตมโหฬารเต็มไปด้วยความโกลาหลและการทำลายล้างและไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งคอนก็เติมเต็มร่างกายของเขาพุ่งเข้าหาชินเซียน เนื่องจากเป็นลูกหลานของลอร์ดคอนลิซ่าจึงมีเลือดของลอร์ดคอนไหลเวียนอยู่ในตัวของเขาด้วย และลอร์ดคอนมีภารกิจทำลายล้างและสังหารขั้นสูงสุด และการระงับเลือดของชินเซียนก็ไม่ใช่เรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ร่างของลิซ่ากลายเป็นเหมือนยักษ์และกล้ามเนื้อของเขาก็แทบจะควบแน่นเป็นเหล็กเต็มไปด้วยพลังระเบิดพุ่งเข้าหาชินเซียน เขาถือขวานขนาดใหญ่ทำลายโลกและพกพาออร่าแห่งการฆ่าฟันไปด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็ไร้ประโยชน์ชินเซียนในสถานะ Void Lord ก็ยังทรงพลังยิ่งกว่าออราเคิลในเสียอีก เขาสามารถขับไล่ลิซ่าได้อย่างง่ายดายและหนวดจำนวนนับไม่ถ้วนก็โผล่ขึ้นมาในความว่างเปล่ากักขังลิซ่าไว้แน่นแม้กระทั่งผมของลิซ่าก็ยังหวาดกลัว พื้นที่โดยรอบถูกปิดสนิทนี่คือเจ้าแห่งความว่างเปล่าแม้ว่าคินเซียนจะยังเป็นเจ้าแห่งความว่างเปล่าในวัยหนุ่มแต่เขาก็มีพลังในการควบคุมกฎของโลกแห่งความว่างเปล่าแล้ว ในที่สุดลิซ่าก็รู้สึกหวาดกลัวและในความสิ้นหวังเขาจึงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ช่วยฉันด้วยพ่อเขาเริ่มเรียกพ่อของเขาซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแห่งโครนมา ในฐานะเจ้าแห่งความว่างเปล่าเจ้าแห่งคอนจึงมีพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าเขาจะต่อสู้ในดินแดนนรกร้างอันวุ่นวายของเขามาตลอดทั้งปีวันแล้ววันเล่าก็ตาม เขามีความกระหายเลือดอย่างไม่มีสิ้นสุดใครก็ตามที่ฆ่าในนามของเขาจะได้รับความโปรดปรานจากเขา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถึงแม้ว่ามนุษย์จะกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตแห่งความว่างเปล่าหากพวกเขาเรียกชื่อของท่านลอร์ดคอนในสถานการณ์สิ้นหวัง ลอร์ดคอนจะไม่ลังเลที่จะใช้พลังอันยิ่งใหญ่ของเขาเพื่อมอบความแข็งแกร่งให้กับบุคคลนั้น แน่นอนว่าราคาที่ต้องจ่ายคือการเสียสละจิตวิญญาณของเขา ทุกคนที่ได้รับพรจากลอร์ดคอนจะตกอยู่ในความบ้าคลั่งชั่วนิรันดร์โดยรู้จักเพียงความปรารถนาเลือดและความปรารถนาที่จะฆ่าเท่านั้น และมีเพียงกษัตริย์เจี้ยนคนที่สามเท่านั้นที่สามารถตอบสนองพวกเขาได้ในสองประเด็นนี้ แต่ไม่นานใบหน้าของลิซ่าก็แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังที่ไม่มีใครเทียบได้ เนื่องจากเขารู้สึกว่าพรของคอนในร่างกายของเขาเริ่มเลือนหายไป พ่อของเขาลอร์ดคอนและทิ้งเขาไป เพราะลอร์ดคอนเกลียดคนขี้ขลาดที่สุด หากลิซ่าเลือกที่จะสู้กับชินเซียนต่อไป แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ตราบใดที่เขาไม่สูญเสียจิตวิญญาณนักสู้ เจตนารมณ์ของลอร์ดคอนจะมาช่วยลิซ่า แต่ลิซ่าก็กลัว เขาเกรงกลัวต่อตัวตนของชินเซียนในฐานะเจ้าแห่งความว่างเปล่าและต้องการที่จะหลบหนี แล้วเขาก็คงจะถูกลอร์ดคอนละทิ้งแม้ว่าลิซ่าจะเป็นทายาทของเขาก็ตาม ลิซ่าที่ถูกทอดทิ้งสูญเสียพละกำลังทั้งหมดของเขา แม้แต่พละกำลังเดิมของเขาก็สลายไปอย่างสิ้นเชิง และในช่วงเวลาต่อมาเขาก็ถูกเปลวไฟที่ตายกลืนโดยตรงและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าชายแห่งราชสำนักที่สามสิ้นพระชนม์ในมือของชินเซียน ชินเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อยเพราะเขารู้สึกว่ามีจิตสำนึกอันทรงพลังอย่างยิ่งมาสังเกตเห็นเขา ตรงหน้าเขาความว่างเปล่าทั้งหมดแทบจะถูกทำลาย โลกตรงหน้าเขาค่อยๆแตกออกจากกัน เผยให้เห็นดวงตาโตๆนับสิบคู่ ดวงตาสีเลือดเหล่านี้ใหญ่โตมากจนดูเหมือนดวงดาวขนาดใหญ่สองดวง ชินเซียนไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้าของเขา พระองค์ทรงทราบว่านี่จะต้องเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดินราชสำนักที่สาม พระเจ้าแผ่นดินโครเน่ สองร้อยยี่สิบหก